ติกน้ำไม่เอาลงมาใส่น้ำ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
น้ำอะไร
มาค่ะก้อยขมขมเอา
กระติกก็
ใครบกินกะหันตูดออกไป ใครกินกะกินเนี่ยซอยจุอันนี้ซอยจุจ้า
เออน้ำพัง
มา
มา
ค่ะก้อยขมขม
เอาออกขาหน่อยก็ได้
มา
แสดงว่าอันนี้เด็กน้อยกินไม่เป็น
มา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 จ้าพี่น้องมามามา ซอยจุก้อยขมขมค่ะ
แม่บอกกินวะ กินมานั่ง
มามาเอาอยู่มันบุกินตี
หนีดีกว่าเดี๋ยวเป็นส่วนเกินละ
ไม่อิ่มนะ
กินเป็นว่า
บ่ได้สนน้ำไผ่ได้
งามอะไร
กินลูกชิ้นนั่นแหละ
เดี๋ยวข้าวบุกินเลย
ตามส่วนน้ำไผ่อิ่มนะ
มามาพี่น้องมา
เต็งเต็ง
เจ้าบุกินบ่
อิ่มแล้วคืออิ่มได้แม่
กินแล้วจ้ะ
เจ้าเอากางเกงมาบ่เอามาก็ไปเปลี่ยนเลยลูกมามา
แล้วชอบเส้นน้ำใต้ยัน
จ้าเออเปลี่ยนเจ้า
เอากระติกน้ำปูลงมาแล้วอาจารย์
จ้า รอให้เลอะเสก่อนค่อยเปลี่ยน
มาใส่น้ำเนี่ย
เอา
ออกคืนเอ้ยมันไผ่พามาเห็ดแบบนี้
มา
เช่เลยเช่วะ ดีนะเอ็ดเนาะ
ฮะ เอาเลย
เอ็ดโตคก
เออ
ซาซาอัน
เออเอามา
ไม่ใส่
คุณบอย
นี่แหละป่อนยูชิเลอร์ข้าวเหนียวค่ะมามา
ข้าวเหนียวมาเนาะ
คุณบอย
มาพี่น้องมาจ้ามาจ้าพี่น้องกินด้วยกันค่ะ
คุณบอย ฝากเอาไปให้ แก้ว
ข้าวเหนียวก็มาเป็นกระสอบเลยค่ะพี่น้องบ่ย่านบ่
อิ่มเลยเช่
เอาจานมาให้อ้ายแล้วไหม
จานแล้วเนาะ
เออกินข้าวเหนียวอ่ะ
มึงกินข้าวเหนียวใช่ไหมก็นี่ไงเอาจานมาเสิร์ฟข้าวนี่เลย
เอาอ้อสักพักนะเอามาเสิร์ฟนี่
เอา
เอาเสิร์ฟนี่พัก
เออจกกิน พ่อบุกินบะลงมาแล้วแม่
แล้วใส่น้ำหน่อย
นั่งเร็ว
เอา
เอา มามาจ้าพี่น้อง
อ่ะเอาไป แล้วเนี่ย
เบรกไว้ก่อน
นี่
เบรก เอารถจานค่ะ
จานแม่ เอาโทษอาจารย์มานะ
มันจะบอก ไม่ตอนนี้จะ
สอง
เออเอา
น้ำเปล่า
สี่ห้า
ออก ข้าวบุกินดอกผักค่ะมีแต่เท่าๆนี่
ถ้วยยังอยู่
เอา
ถ้วยห้าใบ
จาน เอา
ให้ทั้งเครื่องปรุงเลยไป
ได้แล้ว
เริ่มน้อง แคบๆ กลับมาค่อยดึก
ขาวเลยอ่ะ
เติมน้ำให้ปู่ก่อน น้ำปู่อยู่นี่
จะเอาไปไหนวางค่ะ
อยู่ตรงหลังกระบะ
บอย
เอาเลยมันไม่ได้
แบบนี้
แม่มันอิ่มนะ
เติมน้ำให้ปู่ก่อน
ซื้อลูกชิ้นกินในรถ
แต่ก็คุยอันนี้
พอดีไปซอยนะ
แล้วก็เอามาใส่ไป ข้าวเหนียวก็ห้อยๆ เอาค่ะ เสือจะเห็นบ่วงข้างหลัง มันละ บ่วง
แกไม่กินเลย
มีที่ตักไหม
มือเนี่ย
ได้เหรอ พูดจริง ไปจับอะไรมาสารพัดอย่างอยู่ก็ยังจับ แถมเป็นห่วงแต่ที่จริงตัดไปแล้วสามรอบ
มันจับหอยมาเลย
ตักเอา ส้มตำมากูจะกินอะไรบ้างมาเด้อพี่น้องเด้อทั้งส้มตำทั้งก้อยขม ดูในเจอในสารเจียว เดี๋ยวมันกองนะ
อ่ะ
ไม่ได้ใส่ไม่ได้
เป๊กกองเหรอ
มาทำไมเปิดไก่ไม่ได้
บอกแปลกครับ
ว่าไหม
แข็งเดียวกับผม
ผักโขนจุด
เปิดไม่ได้
เปิดให้มันเลยไอ้ไหม
โอ้เสียวนี่กันเนาะ
มันแรง
ผมเสียวนี้นะ
เอาเซล ไหวจ้ะ
บ่ได้เพชรเอ้ยนางบ่ได้เฮ็ดเพชร ใส่เพชรหน่อยๆ
แซ่บ
ยังกินเผ็ดๆน้ำจนได้เป็นลาวของแท้
เออเอา เฮียนกิน
บอกเป็นลาว
จังบ่ตายเวลาพูดอะไร
จะได้เอาเมียลาวบ่ได้แล้ว
มาเด้อพี่น้องคำใหญ่ๆยั่วๆ
เที่ยวไปดูๆให้เฮียหาเมียลาวให้แบบ
ไหนตรง น้ำ
อืม ลืมหยิบแก้วน้ำ
เธอไปขโมยรองเท้าใครไป
นี่เพื่อ
ผมค่ะฮะ
หมดเลย
ผมน้ำบีลาว
บีงัว
เขาบอกเอาบีลาวมา
ไม่ได้ผม
บ่คม
เมื่อเออเนี่ย
อืม
สองเลย
อืม ของเจ้ามันบ่แก้วเลย
เขาหาก็กินอยู่ห้าง พันหนึ่งกับบ่อิ่ม
พันป่าย
อันนี้500นี่
พันป่ายเอาบ่อยู่
แม่นหรอ กินสะดวกสบายเขา แม่นหรอปะ ทำน้ำโคกให้อ้ายนะ ของพ่อของกินยัง
แล้ว
เก่ง จะย่างตากแดดหลายลูก
กินชมเนาะซื้อ
อิ่มแล้วกัน
ผู้ใดซื้อหมกม่วงคือ
เพิ่น
สรุปแล้ว เจ้าของเงินไปเสียเงินจักบาทแต่ลูกเพิ่นกินของข้าวว่าซัน อืม
มึงไม่ซื้อเลยนะ
อืมเอาเงินให้500เหลือ20 บาทสูเอาเพียงซื้อเอา อืม ดีนะอีแคนจะกินน้ำมัน มีเงิน 40 บาท
ทำไมน้ำมะพร้าวนะ
40 30 บาท อืม
ควรเอาแก้วหนึ่งละ
อืม ไปซื้อเพียง
เสื้อ
ได้เกิบมีแม่มคู่หนึง เนี่ยว่าอยาก
ขนาดปลายบานแผลปานผ้าแลบนะฮะ
เออ
อือหือ
แม่จะอยากเข้าแต่ว่าซื้ออย่างก็ได้กินไปพอได้กินข้าว ก็จะซื้อลูกชิ้นกับมะม่วง มันไปแบบบ่พาแลบให้เสียหลาย พันพาแลบก็ยังแบบ300-400
อยากเปิดแอร์
จนบ่เบิ่งเลยกู จะทุกข์จะยาก
โอ้ยร้อนมากเปิดแอร์
ปานไปขนาดนั้นกันแน่เนาะ
โอ้แคทบอกว่ามันอยากได้แอร์
ไปพ่อไปเปิดให้หน่อย มันนอนในรถเลยไป ให้พ่อกินก่อนลูก
เอามาเลยเดี๋ยวไปสตาร์ทเอง
อู้
ระวังมันไปเลยนะ
ติดเครื่องมันดีรถแล้ว
อืมใช่คือ
ก็ต้องไปตัวนี้